ครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกอุปกรณ์การทำการทดลองกันนะครับ อันดับแรกนะครับ มีกีวี ส้มเขียวหวาน แตงโม
แมงโต
อันนี้
สายไฟดำแดง
สายไฟดำแดง อันนี้
ทองแดง
ทองแดงนะครับ อันนี้แผ่นสังกะสีครับ แล้วก็อันนี้กระดาษทรายนะครับ เอามาขัดสังกะสี แล้วก็อันนี้
หลอดไฟแอล อี ดี
หลอดไฟ แอล อี ดี อันนี้ กระดาษ Universal Indicator นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำการทดลองกันเลยครับ
ตอนแรกนะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลองนะครับ เราต้องทำการขัดแผ่นทองแดงกับสังกะสีนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้คราบไอไอสนิมที่มันติดอยู่ออกก่อนนะครับผมแล้วก็มีความมันเงาแหวมันเงา มันวาว แมงโต <laughs> ตอนแรกเนี่ยครับจะเอาแผ่นทองแดงนะครับ จิ้มเข้าไป ในกีวีนะครับ เราจะใช้กีวีเป็นผลไม้ชนิดแรกที่เราทำการทดลองนะครับ แล้วเราก็จะเอาแผ่นสังกะสีนะครับ จิ้มเข้าไปอีกฟากหนึ่งนะครับ ของแผ่นทองแดงนะครับ ตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวไม่มีกิน นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการนำสายไฟสีแดงครับกับสีดำนะครับ มาต่อที่แผ่นทองแดงกับสังกะสีครับ ได้ไหมมันไม่แรงไฟไม่แรง นะครับ แล้วเราก็จะเอาอีกปลายหนึ่งของ สายไฟสีแดงกับสีดำนะครับ ต่อกับหลอดไฟ แอล อี ดี ครับ แล้วก็จะดูว่ามีไฟติดไหมครับผม โอเคครับ โอเคนะครับ บางเฉียบ ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ทดลองผลไม้ต่อไปนะครับ เราจะนำเป็นส้มเขียวหวานนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าหลอดไฟของเรานั้นจะติดไหมครับผม ครับก็เสียบไม่ต้องลึกนะ ค่อยๆเสียบ ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการทดลองแต่โดยใช้เป็นแตงโมแทนนะครับผมก็เสียบแผ่นสังกะสีกับแผ่นทองแดงไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่า ในผลไม้แตงโมนี้จะมีกระแสไฟฟ้าไหมครับผม ครับต่อไปนะครับก็จะวัดด้วยกระดาษ Universal Indicator กันนะครับเพราะว่าแม่งไม่ได้จากกูไม่ไหวแล้ว
อ่าต่อไปครับเราก็จะมาเทียบสีจากกระดาษ Universal Indicator นะครับ อันนี้เป็นของกีวีนะครับ ก็จะ ได้เบอร์เจ็ด ส่วนอันนี้ ของส้ม จะได้เบอร์เบอร์แปด แตงโมก็ได้เบอร์แปดครับ
นะครับผมสรุปผลการทดลองนะครับ จากการที่เรานำผลไม้ทั้งสามชนิดมาไม่ เกิดความสว่างนะครับผมแล้วก็ผลไม้อย่างกีวีเนี่ยจะเป็นกรดครับ แล้วก็อีกสองชนิดส้มเขียวหวานกับแตงโมนี่จะเป็นเบสครับขอบคุณครับ